ซื่อหัวเนี่ยนะผมก็ได้เชิญมาพบแล้วนะครับนะทางพ่อแม่วันนี้มีความเข้าใจแล้วนะว่า ลูกเนี่ยเสียชีวิตเพราะอะไรนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้การแถลงข่าวในวันนี้นะผมเองก็ร่วมกับ หัวหน้าตำรวจจีนนะซึ่งท่านเพิ่งเดินทางมารับตำแหน่งใหม่นะ มิสเตอร์มิสเตอร์หวนนะครับนะจากสถานทูตจีนนะครับวันนี้เราทำงานร่วมกันเพราะฉะนั้นคนจีนนะครับเป็นนักท่องเที่ยวหมายเลขหนึ่งอันดับหนึ่งของประเทศไทย นะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องสร้างความเชื่อมั่นให้กับคนจีนที่อีกมากมายมหาศาลที่เขาต้องการจะเดินทางมาประเทศไทยว่าประเทศไทยนั้นปลอดภัยนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องตอบให้ได้ว่าคนจีนเนี่ยเสียชีวิตเพราะอะไรนะครับนะอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของสถานบริการนะเท่าวันนะครับส่วนจะดำเนินการเรื่องการ ปิดหรือยังไงแล้วแต่นะครับเดี๋ยวส่วนนี้ผมกับท่านผู้การเนี่ยก็จะหารือกันต่อนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องฝากนะฮะถึงสถานบริการทั่วทั้งประเทศนะครับนะว่าถ้าหากว่าคนต่างชาตินะครับ มาเปิดสถานบริการมาลงทุนจะต้องไม่มียาเสพติดนะครับพื้นที่ท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นพัทยาภูเก็ตนะครับนะเชียงใหม่เชียงรายนะครับหรือหาดใหญ่กรุงเทพนะวันนี้ท่านผบ.ตร.สั่งเอ็กซเรย์ อย่างหนักนะครับนะเพื่อแก้ปัญหาการระบาดของยาเสพติดนะครับนะเพราะฉะนั้นกรณีดังกล่าววันนี้เราได้มีการดำเนินคดีไปทั้งหมดเนี่ยสี่รายนะครับแล้วกำลังจะไล่ต่อไปจนถึงตัวเจ้าของ นะทราบชื่อหมดแล้วนะครับทราบชื่อนอมินีหมดแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะดูว่าเป็นนอมินีจริงหรือไม่นะครับแล้วนอมินีดังกล่าวก็จะไล่ไปต่อว่า ได้บัตรประชาชนมาจากไหน นะครับถ้าเป็นการสวมบัตรประชาชนเหมือนในอดีตนะครับก็ต้องไล่ไปต่อดำเนินคดีกันไปต่อนะครับนะเพราะฉะนั้นไอ้ส่วนนี้ผมและท่านผู้การตำรวจนครบาลสองผู้กำกับสนสุทธิสารนะก็ดำเนินการอย่าง ใกล้ชิดนะครับครับผมนะฮะก็สำหรับ การดำเนินการ ในวันนี้นะครับนะก็ทางสถานทูตจีนก็มีความพอใจนะครับจากการดำเนินการของเจ้าที่ตำรวจไทยนะครับนะฮะก็วันนี้ก็จะขออนุญาตแถลงให้สื่อมวลชนทราบแล้วจะไล่ต่อในส่วนของพัทยาด้วยนะครับซึ่งท่านผบ.ตร.ได้สั่งการทั้งผมทั้งตรองต่อศักดิ์ทั้งผู้ช่วยพันรัตน์หลักบุญแล้วในขณะนี้นะครับนะฮะครับเสียมีคำถาม